ลักษณะขนานพระนาม เมื่อพระราชกุมารประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะโปรดให้ชุมนุมพระญาติวงศ์และเสนาอมาตย์ พร้อมกัน เชิญพราหมณ์ร้อยแปดคนมาฉันโภชนาหารแล้วทำนายพระลักษณะว่าพระกุมารมีคติเป็นสองคือ ถ้าได้ครองฆราวาสจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชครองแผ่นดิน มีสมุทรสาครสี่สี่เป็นขอบเขต ถ้าออกทรงผนวดจักได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาเอกในโลก และขนานพระนามว่าสิทธัตถกุมาร แต่มหาชนมักเรียกตามพระพระโคตรว่าโคตมะ ประสูติได้เจ็ดวันพระมารดาสิ้นพระชน ฝ่ายพระนางเจ้ามายาผู้เป็นพระมารดาพอประสูติพระโอรสได้เจ็ดวัน ก็สิ้นพระชน พระเจ้าสุทโธทนะจึงทรงมอบพระราชโอรสให้แก่พระนางประชาบดีโคตมี พระมาตุฉาเลี้ยงต่อมา ภายหลังพระนางนั้นมีพระราชบุตรพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่านันทกุมาร มีพระราชบุตรีพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่ารูปนันทา พระชนมายุเจ็ดปี ขุดสระโบกขรณีสามสระ เมื่อสิทธัตถกุมารทรงเจริญพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา พระราชบิดาตรัสให้ขุดสระโบกโบโบคะ
โบกขรณี
โบกขรณีในพระราชนิเวศสามสระ ปลูกอุบลบัวขาบสระหนึ่ง ปลูกปทุมบัวหลวงสระหนึ่ง ปลูกบุญทลิกบัวขาวสระหนึ่ง ให้เป็นที่เล่นสำราญ พระราชหฤทัยของพระราชโอรส ครั้นพระราชกุมารมีพระชนพระชนเจริญ ควรจะศึกษาศิลปวิทยาได้ จึงทรงพาไปมอบไว้ให้สำนักครู วิศวามิตร พระราชกุมารทรงเรียนได้ว่องไว จนสิ้นความรู้ของอาจารย์แล้วได้แสดงให้ปรากฏแก่หมู่พระญาติ ไม่มีพระกุมารอื่นจะเทียมถึง พระชนมายุสิบหกพรรษา อภิเษกพระพระชายา เมื่อพระราชกุมารทรงเจริญ ทรงเจริญวัย มีพระชนมายุได้สิบหกปี ควรมีพระเทวีได้แล้ว พระราชบิดาตรัสสั่งให้สร้างปราสาทสามหลัง เพื่อเป็นที่เสด็จแห่งอยู่แห่งพระราชโอรสในสามฤดูคือ ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วได้ตรัสขอพระนางยโสธรา บางแห่งเรียกพิมพา พระราชบุตรีของพระเจ้าสุปพุทธะในเทวทหนคร อันประสูติแต่พระ แต่นางอมิตาพระ พระกสิท พระกนิษฐภิกขินี พระองค์ ของพระองค์มาภิเษกเป็นพระชายา ฝ่ายพระราชกนิษฐภาดาพระเจ้าของพระเจ้าสุโธทนะนั้น สุโกธนะสากยะมีโอรสองค์องค์หนึ่งทรงพระนามว่าอานนท์ อมิโตธนะสากยะมีโอรสสองพระองค์ทรงนามว่ามหานามะหนึ่ง อนุรุทธะหนึ่งมีธิดาหนึ่งองค์ทรงนามว่าโรหินี นางอมิตาพระราชกนิสภคินีเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุปพุทธะ ประสูติราชบุตรองค์หนึ่งทรงนามว่าเทวทัตราชบุตรีองค์หนึ่งทรงนามว่ายโสธราหรือพิมพาพระยาพระชายาของสิทธัตถกุมารพระกุมารและพระกุมารีในศากยวงศ์นั้นทั้งสองสายนั้น ทั้งสองสายนั้นเจริญขึ้นโดยลำดับลำดับดังนี้แล
อืมเจ็ดสี่
ปริปริเฉทที่สี่เสด็จออกบรรพชา สิทธัตถกุมารเสด็จอยู่ครองคฤหัสถ์ราชสมบัติตราบเท่าพระชนมายุยี่สิบเก้าพรรษามีพระโอรสประสูติแก่พระนางยโสธราพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าลาหุลกุมารวันหนึ่งได้ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะอันเทวดาแซงนิมิต ไว้ให้ระหว่างทาง เมื่อเสด็จประพาสพระราชอุทยานสี่ละวาระโดยลำดับกันทรงสังเวชเหตุได้เห็นเทวทูตสามข้างต้นยังความพอพระพระหฤทัยในบรรพชาให้เกิดขึ้นเพราะได้เห็น สมณะในเวลากลางคืนทรงม้ากัน
กันทกะ
กันทกะมีนายฉันนะตามเสด็จถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา ตรัสสั่งนายฉันนะให้นำม้าพระที่นั่งกลับคืนพระนครแล้วทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตณที่นั้นส่วนไตรจีวรและและบาท คณิกาพราหมณ์
คติการพรหม
ชาติการพรหมนำมาถวาย
คณิกาคณิกาการพรหมนำมาถวาย ปริเฉทที่สี่ที่ห้าตรัสรู้ พระมหาบุรุษทรงบรรพชาแล้วเสด็จประทับแรมอยู่ที่อนุปิยะอัมพวันแขวงมัลละชนชนบท ช่วงเวลาราวเจ็ดวัน ได้เสด็จผ่านกรุงราชคฤห์ พระเจ้า พิมพิสารพระราชพระเจ้ามคธ ได้เสด็จมาพบเข้าตรัสถามถึงชาติสกุลแล้วตรัสชวนให้อยู่ จะพระราชทานอัจฉริยยศยกย่องพระองค์ไม่ทรงรับ แสดงพระประสงค์ว่ามุ่งจะแสวงหาพระสัมมาสัมโพธิญาณพระเจ้าพิมพิสารทรงอนุโมทนาแล้วตรัสขอปฏิญาณว่าตรัสรู้แล้วขอให้เสด็จมาเทศนาโปรด ต่อจากนั้นพระมหาบุรุษได้เสด็จไปอยู่ที่สำนักอาลา
อาราดาบท
อาลา ดาบท กา
กาลาม
กาลามโคตและอุทกดาบสรามบุตรซึ่งมหาชนนับถือว่าเป็นคณาจารย์ใหญ่ขอศึกษาลัทธิสมัยของท่านทั้งสองได้ทรงทำทดลองในลัทธินั้นทุกอย่างแล้วเห็นว่าไม่ใช่ทางพระสัมมาสัมโพธิญาณจึงเสด็จจาริกไปในมคธชนบทบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคมทรงพระราชดำริเห็นว่าประเทศนั้นควรเป็นที่ตั้งความเพียรของกุลบุตรผู้มีความต้องการด้วยความเพียรได้จึงเสด็จประทับอยู่ที่นั่นทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาทรมานพระกายให้ลำบากเป็น กิจยากที่จะกระทำได้ ทุกทุกรกิริยาวิธี ทุกรกิริยาสามวาระ วาระแรก ทรง กดพระทนด้วยพระทนกดพระตาลุด้วยพระชิวหาไว้ให้แน่นจนพระเสโทไหลออกจากพระกัญชะได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้า ครั้นทรงเห็นว่าการทำอย่างนั้นไม่ใช่ทางตรัสรู้จึงทรงเปลี่ยนอย่างอื่น วาระที่สองทรงผ่อนกลั้นลม อัสสาสะ ปัสสาสะไม่ให้ลมหายใจเดินสะดวกทางช่องพระนาสิกและช่องพระโอษฐ์ได้เสวยทุกขทุกข ทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าก็ไม่ได้ตรัสรู้ จึงทรงเปลี่ยนอย่างอื่นอีก วาระที่สามทรงอดพระอาหาร ผ่อนเสวยแต่ละวันน้อยลงน้อยลงบ้างเสวยพระอาหารละเอียดบ้างจนพระกายเหี่ยวแห้งพระชวีวันเศร้าหมองพระอัฐิปรากฏทั่วพระ กายภายหลังทรงลงสัน สันนิษฐานว่าการทำทุกรกิริยาไม่ใช่ทางตรัสรู้แน่แล้วได้ทรงเลิกเสียด้วยประการทั้งปวงกลับเสวยพระอาหารโดยปกติได้ทรงอดอีกไม่ทรงอดอีกต่อไป
อืม มาที่นี่